พุทธทุกกระแสในโลกล้วนเป็นพุทธ ที่ชนชั้นนำปรับใช้ นะพุทธทุกกระแสในโลกล้วนเป็นพุทธที่ชนชั้นนำปรับใช้ เป็นเครื่องมือในการปกครอง พระในทุกประเทศ จึงเป็นได้สูงสุดแค่ พนักงานประกอบรัฐพิธีเท่านั้น ไม่มีหมู่สงฆ์ประเทศใดที่มีเป้าหมายหลักในการนำพานักบวชมุ่งไปสู่การลดกิเลสในตน กลายเป็นพวกอยากเห็นสังคมดีแต่ ความอัปรีในตนไม่ลดโอ้โหว่าซะ นะ ผมเชื่อสนิทใจว่าวิถีธรรมที่พ่อครูโพธิสัตว์ชี้สอนและนำพาธรรม เป็นพุทธตามวัตถุประสงค์ดั้งเดิมของพระพุทธเจ้าจริงๆจึงใคร่อยากได้ยินเป้าหมายแท้ๆของพ่อครูว่า โอ้เอาฟังดูสิ เป้าหมายแท้ๆของพ่อครู อยากได้ฟังอะไรเอา เขาจะคอมเมนต์มาว่าไง จึงใคร่อยากได้ยินเป้าหมายแท้ๆของพ่อครูว่า จะสร้างสังคมพุทธตัวอย่างในนามบวร ได้ ใครอยากจะได้ยินเป้าหมาย แท้ๆของพระครูว่าจะสร้างสังคมพุทธตัวอย่างในนามบวร หรือ จะเปลี่ยนแปลงสังคมพุทธเทียมๆของประเทศไทย จับ เงื่อนไขประเด็นว่าหนึ่งจะสร้างสังคมพุทธตัวอย่างในนามบวร สองหรือจะเปลี่ยนแปลงสังคมพุทธเทียมๆของประเทศไทย ก็ขอตอบตรงนี้ อันที่ถามอันหลังว่าจะเปลี่ยนแปลงสังคมพุทธเทียมๆของประเทศไทยนั้นโพธิรักษ์มิบังอาจจะ ไม่บังอาจหรอก จะสร้างสังคมพุทธตัวอย่างในนามบวรนั้น อันนี้ ตั้งใจมาถึงวันนี้แล้วตั้งใจกำลังจะเอาคำว่าบวรนี่มาเน้น นะเอานำคำว่าบวรนี่มาเน้นบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยซึ่งมันเป็นองค์รวมของสังคม บ้านวัดโรงเรียน นะเป็นองค์รวมของสังคมสามเส้า มีบ้านมีวัดมีโรงเรียน ถ้ามีสังคมที่เกิดบ้าน มีความเป็นสังคมมนุษย์บ้านคือหมู่คนอยู่เอาละมันมีธรรมชาติของหมู่บ้านสังคมมันมี ทีนี้แต่ละบ้านแต่ละหมู่บ้านนั่นน่ะ มีสภาพของวัดไหม มีธรรมะกันไหม วัดหมายถึงธรรมะ เพราะงั้นในสังคมใดๆที่คำนึงถึงธรรมะมาก มากพอ ไม่น้อยกว่าการสำเนียกสำนึกอยู่ตลอดเวลาเกิน 50% ขึ้นไป นั่นถือว่าหมู่บ้านนั้นมีวัด แต่ถ้าหมู่บ้านใดไม่ได้คำนึงถึงธรรมะ ถึง 50% นะไม่คำนึงถึงธรรมะถึง 50% หมู่บ้านนั้นไม่มีธรรมะ หมู่บ้านนั้นไม่มีวัดต่อให้มีวัด ที่เรียกว่าวัด เป็นวัดหลวงด้วยเอา วัดหลวงวัดราชก็มีไงมีวัดหลวงวัดราช ก็ ถ้าเผื่อว่าทั้งหมู่บ้านนั้นไม่ได้คำนึง หรือคำนึงเหมือนกัน แต่พากันทำออกนอกเป็น นอกรีตพระพุทธเจ้า นอกขอบเขตพุทธ นะ แสวงบุญนอกขอบเขตพุทธ มันไม่ได้เป็นบุญเลย นะแสวงบุญนอกขอบเขตพุทธอาตมาว่าดูมันจะเกือบ หมดประเทศไทยอะ วัดวาต่างๆพาแสวงบุญนอกขอบเขตพุทธเพราะ ไม่ได้พา แสวงการ ทำให้เกิดการละกิเลส นะมันเลยนอกขอบเขตพุทธ แม้จะเข้าใจว่าตัวเองเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นวัดป่า เป็นวัดปฏิบัติว่างั้นเลยนะแต่ก็ปฏิบัติมิจฉาทิฏฐิมิจฉาปฏิบัติแล้วมันจะเกิดบุญได้ยังไง มันนอกขอบเขตพุทธอยู่ดี เพราะแสวงบุญมันมิจฉาทิฏฐิไม่เป็นบุญ แสวงแล้วก็ไปได้อัตตาไปได้กิเลสยึดมั่นถือมั่น อย่างหลับตาสมาธิพระกรรมฐานพา สมา คือไม่เข้าใจกามสุขาลิกะไม่เข้าใจอัตตกิลิมัฏฐะไม่เข้าใจกามไม่เข้าใจอัตตา จะต้องเรียนรู้กามก่อนอัตตา เพราะมันกามมันเป็นโอราริกะอัตตาภายนอกเกี่ยวกับ ของหยาบโอราริกแปลว่าของหยาบ ไม่ได้ทำเบื้องต้นทำกลางเบื้องปลายพวกนี้เลยแล้วลดกิเลสรู้เท่าทันโลกกามโลกหยาบ แล้ว กิเลสเข้าไม่ได้ จึงจะปฏิบัติภายใน ละกิเลสในรูปภพอรูปภพต่อไป ไม่ได้ดำเนินการแบบนี้กันเลย นะ เพราะฉะนั้นมันจึงหมดแล้วศาสนาพุทธโอราริกะอัตตามโนมยอัตตาอรูปอัตตาที่เป็นเบื้องต้นทำกลางบรรปลายไม่ได้ทำตามนี้เลยอบายภพกามภพไม่มีมีแต่มานั่งหลับตาอยู่รูปภพรูปภพแล้วก็นั่งหลับตาสะกดจิตเข้าไปให้มันเป็นกิลมัฏฐะ ให้มันลำบาก เป็นสมถะ ถ้าไม่ได้สะกดไว้มันก็จะดิ้นออก จึงเป็นความลำบากที่จะต้องนั่งแล้วก็นั่งอีกนั่งอีกนั่งแล้วนั่งจนก้นแตกนั่งจนก้นเน่านั่งเอาไปนั่งปฏิบัติต้องปฏิบัตินั่งนั่นนะ นั่งกันวันนั่งค่ำนั่งกันจนกระทั่งตาย สุดท้ายแม้ที่สุด ถือกันโอ้โหพระองค์นี้นั่งตาย นั่งสมาธิตายยอด นับถือกันยอดไปโน่นเลย จริงไหม เห็นไหมว่าคือมิจฉาทิฏฐิมันพาออกนอกลู่นอกทางไปไกลลิบเลยมันไม่วิเศษวิเศษโสอะไรเลยนั่งสมาธิตาย แล้วเจ้าโจกไปเป็นยอดสมาธิเลย ซึ่งมันเป็นการสะกดจิตที่ได้เป็นนิโรธดับ ไม่ให้จิตมันทำงานอย่างยิ่ง มันไม่ใช่การทำให้กิเลสลดละจางคลายหมดไปที่ไหนเลยมันยิ่งเป็นตัวที่ไม่มีปัญญาปัญญาจะต้องมีตาหูจมูกลิ้นกายข้างนอก ถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายข้างนอกประกอบเป็นองค์ประกอบ ที่จะเรียนรู้ว่ากิเลสคืออะไรและล้างกิเลสออกไปได้ ตั้งแต่ภพข้างนอกจนกระทั่งเหลือภพข้างในก็ยังมีตาหูจมูกลิ้นกายลืมตานั่นแหละสัมผัสแล้วกิเลสมันอยู่ข้างในละดิกละดีข้างในก็ฆ่ามันอีกให้มันหมดไม่ได้หมายความว่าเมื่อฆ่ากิเลสกามได้หมดแล้วคุณหลับตาได้แล้วก็ไปนั่งฆ่าไม่ใช่นะ ลืมตานี่แหละสัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละเสร็จแล้วกิเลสมันเหลือ เป็นรูปภพหรืออรูปภพ คุณก็ฆ่าไปอีกสัมผัสแล้วมันก็เกิดรูปราคะเกิด รูปราคะเกิดมานะอุทธัจจะคุณก็ฆ่า หมดแล้วเหลืออรูปราคะเหลือมานะส่วนต่อเหลืออุทธัจจะส่วนต่อก็ฆ่าอีกฆ่าไปหมดแล้วจึงจะหมดไปก็ลืมตาอารูปก็ลืมตา อุทธัมภาคยสังโยชน์ก็ลืมตา ไม่ได้ใช้ปฏิบัติหลับตาหลับแต่อะไร ต้องปฏิบัติในขณะลืมตากิเลสดับในขณะลืมตาไม่ใช่กิเลสดับในขณะหลับตา พระศาสนาพุทธเป็นศาสนาจักขุมาปรินิพพุโพติ